สวัสดีครับผม สวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ เอามื้อนี้ด่วนพี่น้องเนาะ ตั้งกล้องแทบแบบบ่ทันครับผมเนาะ มาแบบด่วนๆเลย สำหรับโค้งสุดท้ายใครที่รอเลขลับเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เลขลับอิสราเอลครับผมเนาะ ให้มาหลายงวดติดแล้วพี่น้อง ถืกหลายงวดติดแล้วเนาะ ที่สำคัญเพิ่นให้มาสามตัว งวดนี้ได้ยินข่าวว่าเพิ่งได้มาล่าสุดพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายที่ลงให้ช้า เพราะว่าเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆครับผมเนาะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ ผู้ใดตาม ฝากขอบคุณครับผมเนาะ คนรอกันทั้งประเทศเลขลับอิสราเอลเนาะ ให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ มักกะจัด ขัดกะผ่านครับผมเนาะ เอาไปฟังนำกัน แอดมินโทรหาเพิ่นครับผม โค้งสุดท้ายเจ๊เป็นไร เลขลับเฮามีมาบ่งวดนี้ก่อน
โค้งสุดท้าย กับยังโตเก่าอยู่จ้ะ
ตัวเก่าตัวไหนเจ๊
507 นั่นล่ะจ้ะ
โอ้ 507
จ้ะ
เอ้า เลขลับอิสราเอลบ่นี่
ไอ้ว่าจะของอิสราเอลนั่น 038 จ้ะ
ลับอิสราเอล 038
จ้ะ
แต่ว่าของเจ๊ส่วนตัวคือ 507
จ้ะ
โอ้ แต่ว่าลับอิสราเอลเพิ่งได้มาบ่เจ๊
จ้ะ เพิ่งได้
308
จ้ะ
ตัวเดียว
038
0
กับไอ้ กับ 938 นี่แหละจ้ะ
โอ้ 038 938
จ้ะ
โอ้ อะไรมาสดๆร้อนๆเลยแม่นบ่เจ๊
จ้ะ
เอาพี่น้อง ลับอิสราเอล 038 938 ลงท้ายด้วย 38 ตัวนี้
จ้ะ
เจ๊ฝันดีบ่
กับฝันเมื่อคืนนี่กับ
ฮะ เฮ้ย โค้งสุดท้ายนี่ตัวน่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่อันว่ามีคนยื่นเงินให้ 150 บาทจ้ะ
โอ้
150 บาท บัดนี้ก็เลยบอกว่า ไปซื้อไอ้ 1441 แน่ว่าซั่น
ปาดโธ่
สองตัวว่าซั่น
โอ้ ผีฝากเงินไปซื้อเลข
จ้ะ
ผีฝากเงิน 150 ไปซื้อเลข แม่นบ่
จ้ะ
ไปซื้อ 1441 ให้แน่ติ
จ้ะ เพราะว่าซื้อ 1441 ให้แน่ว่าซั่น
โอ้ ซื้อ 150 บาท
จ้ะ
ปาดโธ่
ก็เลยว่า มันสิบนหรือล่าง ลาวก็เลยว่าซื้อไว้โลดว่าซั่น
โอ้ บ่บอก แต่ว่าซื้อไว้โลด
จ้ะ เพิ่นบอกแต่ว่าสองตัว ซื้อไว้โลดว่าซั่น
โอ้ ปาดโธ่ ปาดโธ่ สองตัวก็สิบ่เป็นล่างบ่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าให้เงิน 150 บาท <laughs> ผีฝากเงินไปซื้อเลขติ
จ้ะ
โอ้ แปลกแต่ละเนาะ โอ้ ฝันแบบนี้มันสิบ่ถืกแล้วบ่เจ๊อยู่นี่ ฮะ
เอ๊ะ บ่รู้คือกัน แต่ว่าเพิ่นก็บอกมานี่
เออ
บอกแต่ว่าอย่าลืมไปซื้อไว้ ติดสองตัวไว้
โอ้ พี่น้องเอ้ย มาด่วนโค้งสุดท้ายครับผม เจ๊เหงียมครับผมเนาะ ผีให้เงิน 150 บาทไปซื้อเลข 1441 ให้แน่ว่าซั่น
จ้ะ
โธ่ เอา ใครที่รอเจ๊เหงียมครับผมเนาะ สำหรับเลขลับอิสราเอลก็คือ 083 983 นะเจ๊เนาะ
จ้ะ
เอาตามนั้นนะเจ๊เนาะ
จ้ะ
เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ จ้ะ เอา พี่น้องเนาะ อย่าลืมครับผมเนาะ เลขลับอิสราเอลครับผม 083 983 เนาะ สำหรับเลขของเจ๊เองเพิ่นเลขคำนวณเพิ่น 507 นะ แล้วก็ผีฝากเงิน 150 บาท ไปซื้อเลข 1441 ให้แน่ เอาครับผม เป็นยังไงบ้าง ได้ยินสัมภาษณ์ไปพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผมเนาะ เลขลับอิสราเอล คนถามหากันเยอะเนาะ เพิ่นให้สามตัวมาสองชุดงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ ให้สามตัวมาสองชุดครับผมเนาะ สำหรับเลขเจ๊เหงียมเพิ่นกะให้ 507 อย่าลืมตัดเอาเนาะ เลขสูตรเลขคำนวณเพิ่นส่งมาให้นะพี่น้องนะ กับทีมงาน 507 นั่นแหละ หรือว่าอีกชุดหนึ่งก็คือ 707 นะ ประมาณนี้แหละครับผมเนาะ แต่ว่าฝันเมื่อคืนก่อนสิแจ้งครับ เนาะ ฝันเมื่อคืนก่อนสิแจ้ง ผีเอาเงินมาให้ 150 บาท อันนี้จะเป็นจังใด ผีเอาเงินมาให้ 150 บาท ให้ไปซื้อเลขให้แน่พ่อพี่น้อง 1441 ถามว่าบนหรือล่าง บ่ตอบ ว่าซื้อให้ได้เด้อ สำหรับ 1441 ครับ เนาะ น่าคิดเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ 1441 เอาเงินให้ 150 บาท ผีฝากเงินไปซื้อเลขครับ เนาะ ให้เป็นแนวทางครับผมเนาะ สรุปให้โค้งสุดท้ายเร็วๆ ครับผมเนาะ ทันกับทันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าแอดมินก็ทำอยู่ในรถพร้อมเนาะ ด่วนเลยสำหรับใครที่รอเลขลับอิสราเอลแล้วก็เจ๊เหงียมเนาะ สรุปให้ครับผมเนาะ ให้เป็นแนวทางเท่านั้น ขอให้โชคๆ หมานๆ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเนาะ เลขลับอิสราเอล 083 983 ประมาณนี้ครับ เนาะ แล้วก็เลขคำนวณเพิ่น 507 ตัดเอา 05 07 75 แล้วก็เลขฝันเมื่อคืนล่าสุดครับผม ผีฝากเงินให้ 150 บาทให้ไปซื้อเลข บ่ได้ระบุว่าบนหรือว่าล่างเด้อพี่น้องเด้อ ให้ไปซื้อ 1441 ครับ เนาะ เอาด่วนๆ กันเลยทีเดียวนะพี่น้องเนาะ สำหรับเลขลับอิสราเอล เจ๊เหงียมครับผมเนาะ ให้มาสดๆ ร้อนๆ แคปหน้าจอครับ ใครชอบก็จัด ใครไม่ชอบก็ผ่านครับผม ทางช่องนำเสนอให้เป็นแนวทางครับ เนาะ อ้าว เดี๋ยวจะว่าบ่เห็นบ่ทันได้อพี่น้องเด้อ เอาเฮงๆ ปังๆ ครับผม เย็นนี้โชคๆ หมานๆ เบิดสุขุสุขคนครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ